ตอนเช้าเป็นครั้งแรกของเฮาเนาะ มาเบิ่งพี่น้องมีแต่อีกุ้งพี่น้องเอ้ยป้าโธ่เห็นบ่ หันกัน
ต้องคอย
อืม
ต้องคอยเกี่ยวขาตัวเองเพื่อได้เนาะ
อืมจังได๋ เกาะเอามือเกาะขานี่ นี่
คือว่าแนมเห็นอยู่เนาะ ก็สิเขา ก็สิเขาไปเอาแล้วบ่เห็นพี่น้อง
ลายอยู่นี่เขาเอ่ยตามกุ้งสดของแท้พี่น้อง มีแต่กุ้งสดๆเลยนี่
เอาขึ้นมาใหม่
อยู่ในนี้นะ หวยลายหล่อยเติมนะ <laughs> เห็น เอฟ ซี เอ่อฝั่งไทย สนใจหลายถามหาหลายเนาะเอาน้องบิวออกกล้องดุๆแน่หั่นน่ะ
ๆแค่นั้นบ่ฟังความเมีย เฮ็ดกินก็บ่แซ่บ
แซ่บ เพิ่นว่าบ่แซ่บแต่มันโสม
<laughs> อันใดเขาบอกว่าแซ่บ
แซ่บก็ยังวะ มันแซ่บแต่มันโสมเข้าใจบ่นี่ สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆเด้อโอ้ยนกอิหยังน้อบินออก เจ้า กามาพบพ้อกับ คำแสงเนาะพี่น้องเนาะยามเช้าพี่น้อง คำแสงพาลงมาห้วยมาฮองมายามลียามต่อเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่มานพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อ นี่พี่น้อง สบายดีอีกเทื่อพี่น้องไป ยังมายามลียามต่อเนาะ มาผู้เดียวเด้อน้องรัดเพิ่น นึ่งข้าวท่าอยู่เถียงเนาะ โอ้ยป่าลินนาลีหลายหลายพี่น้องเอ้ย ยามหัวลมหนาวยามเช้านะพี่น้องเนาะหัวลมหนาวๆนี่ป่ามันลงดีพี่น้อง อู้ปลาคอปลาดุก อยู่เทิง นี่ปลาคอปลาดุกเต็มเลยอยู่นี่ ฮะ เดี๋ยวคำแสง ย่อไป เออ ได้อยู่ถ้วยหน่อยหนึงพี่น้อง เดี๋ยวเราไปยามตัวนั้นอีกเนาะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยว คำแสงอ่ะขออนุญาต แก่อันนี้ก่อนบ่มีมือจับพี่น้องมาผู้เดียว แก่ใส่ของก่อนเนาะ เป็นครั้งแรกที่เฮามายามในตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกเนาะเพราะว่าแต่ละครั้งนะเฮามายามแต่ตอนสวยๆตอนแลงๆเนาะ ตอนแรกแต่ว่าตอนเช้าเป็นครั้งแรกของเฮาเนาะ มาเบิ่งพี่น้องมีแต่อีกุ้งพี่น้องเอ้ยป้าโธ่ เห็นบ่ มีแต่อีกุ้งพี่น้อง กุ้งหวยเนาะตัวบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเนาะตัวดำๆดำๆพี่น้องโอ้ยไปแต่อ่อนช้อน เบิ่งนี่ อืมมึงนี่ แต่กุ้งหัวเนาะพอดีพอดีตั้มพี่น้อง ครั้งแรก แต่ว่ามื้อนี้หันบ่ล่มพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็บ่ล่มเนาะ แต่ว่ามีลมแห้งๆลมโอ้โอ้มันลมอันนี้ แห้งสิลงหลายคักพี่น้องเนาะ ปูป่าหรือว่ากุ้งอิหยังนี่ลง มันสิลงแต่ว่าลมแห้งเนาะแต่เมื่อคืนนี้บ่ได้ลมยังลงหลายเติบพี่น้องลงบักหลายเนาะได้บักหลาย เดี๋ยวมือได้ลมๆเฮาเฮาสิพามาเอาหลายๆเลยพี่น้องเนาะไป เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเฮาสิเลาะเฮ็ดต่อพี่น้องเนาะเลาะเฮ็ดออกเมื่อหน้าเลยเนาะ ว่าสิมานหรือบ่มานพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเฮ็ดคือเก่า ไป หึ ลงลุมลงลุม ข่วยก็ออกใหม่สองโตพี่น้อง นี่ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นเอื้อย ตัวนี้เป็นตัวแม่ ตัวนั้นเป็นตัวผู้ กลับมาแล้วพี่น้องเนาะ ไปแวะเบิ่งคอนเฮ็ดก็บ่ได้พี่น้องเฮ็ดบ่ทันออกเฮ็ดบ่ออกเนาะมื้อนี้เนาะ มันออกเป็นบางบางมื้อบางส่วนเนาะ ไปลง ลงลุม ปล่อยไปเลยพี่น้องให้มันเลาะกินเนาะเพราะว่าเขตนี้ เขตนี้มานี่นี่เฮาเกี่ยวแล้วมันเลยให้มันเลาะกินแต่เขตนี้เนาะ ไป เดี๋ยวเฮาไป ช่วยเขาแล้วก็ ไปซอยน้องรัดเกี่ยวเขาเนาะ พากันเกี่ยวเขายามเช้าสวยๆจังสิขึ้นกินข้าวเนาะพี่น้อง มารอท่าลุ้นนำกันว่า หลานๆสิมาเกี่ยวซอยบ่มื้อนี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุด ว่าหลานๆสิมาซอยบ่น้องเบลเพิ่นสิมาซอยบ่ ท่าเบิ่งพี่น้อง ปาเธอน้องรัดเกี่ยวท่าพี่น้อง ได้ส่ำนี้
นี่แล้วเดี๋ยวเบิ่งที่ละมันหนู
อืม
ยังไม่อยู่
เจ้าคือบ่สร้างมันอยู่
ช้างช้างมันก็สิใส่
เขาอันม้าอันไก่เป็ดเทศ
สบายดีพี่น้อง
นี่
เบิ่งที่ล่ะ
เห็นบ่ มันสาน้ำตัวนี้พี่น้องมันลมมัน
ต้องคอย
มันมันผันกันลมผันกัน
ต้องคอยพี่น้อง ต้องคอย
อืม
ต้องคอยเกี่ยวขาตัวเองเพื่อไหนเนาะ
อืมเป็น เกาะมือเกาะขา
ไปห้องหมอ
เขิกเวียกเขิกงานซื่อๆอ่ะพี่น้องหลังจากที่ Khamseng พาพี่น้องไป
ได้
ยามลียามตอนเนาะเลาะเฮ็ดเฮ็ดก็บ่ออก
ป้าก็บ่ได้
ป้าป้าก็บ่ได้ได้แต่อีกุ้ง
ชั่วแท้ๆ
อีกุ้งได้เป็นถ้วย
บ่ เฮ็ดแนวใดกิน
จัก
บ่
ปนบ่ แล้วแต่
มีหดเกล็ดป้าอยู่ในหนาพี่น้องเอ้ย
คิดว่าได้ปลาหลาย
บ่แม่นได้กินป้าบ่ได้กินป้าผู้เดียว โอ้ยบ่ได้เรื่องในงานเลยจ้ะฮะ
คำแสงยามแดดคำแสงก็มุมมุมมุมใส่ปากเบิดเลย
อ่า ปอบ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเกี่ยวข้าวรอบเช้าเนาะจังได๋ขึ้นกินข้าวตอนสวยๆบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดกินเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะแล้วก็มาลุ้นนำกันคือคำแสงว่าแหละ ว่าหลานๆสิมาบ่
มันบ่มานี่ฮักคอจำแจโลดพี่น้อง
คันบ่มานี่ซูนใหญ่เลยพี่น้องเนาะ
ตัดหางปล่อยวัดโลด
เพราะว่า อยากได้หยังก็ได้อยากพาไปไสก็ไปอยากเฮ็ดหยังก็พาเฮ็ดเนาะแต่ว่าสิบ่มาซอยนี่ ซูนเลยพี่น้องเจอกันเลย
ขึ้นศาลขึ้นโลงกันเลย
อืม ไปพี่น้องขออนุญาตเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องจักหน่อยพี่น้องจึงพบพ้อกันใหม่ เสียงรถเฮ้ย เสียงรถเมื่อบาน
รถขาว
เสียงรถเมื่อบาน
รถขาว
เสียงรถปอบดำมาจาก
เออบ่ได้แชทใส่นี่
เดี๋ยวสิเฮ็ดใส่ปอบดำเนาะมื้อนี้
ซอยนะแม่
ว่า แล้วดูบ่เนาะสิหาปอบดำอีกจักมื้อปอบดำก็เกี่ยวข้าวพอปอบดำ อ่ะ
ปล่อยมันทันมันขาน
เลือกเอาตัวบ่เฒ่า ไปพี่น้องสิขึ้นกินข้าว เช้าเนาะข้าวสวยพี่น้อง
เขาบอกว่าเก็บหมากถั่วต้องม้วนจั่งซี้
อืม
ดอกอ่อน ไม่ใช่หรอ
สิเก็บมักถั่วไปตำพี่น้อง
ไม่ใช่ขอเห็นอันนั้นเฮ้ย อืม หมดหมดหมด หมดเลย
พอได้กินอยู่
มีหลายอยู่เด้
ตำลายอยู่พี่น้องตำลายเถื่อน พอได้กิน เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หมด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 โอ๊ย
ลงเลย ลงเลยไปใส่เลย อ้าว
หมด
ไปได้วะ
หมดหมด
โอ้โห เดี๋ยวทีมซื้อบ่ตัวสิเสียจัง นี่
คือว่าแนมเห็นอยู่เนาะ ก็สิเขา ก็สิเขาไปอ่านแล้วบ่เห็นพี่น้อง
ลายอยู่
เอาออกก่อน
ยังทั่ว
เห็นอยู่นี่นะ แล้ว
ปนกุ้งตำกุ้งแล้วก็เอามาทั่วจับบ่
ข้อยอยากกินหมี่กวางเฮ้ย
ฮะ
จะเคยกินบ่
ยัง
หมี่กวาง
มีควง
เออ
บ่ว่ามันควงเขาไปกิน
เอ้าแซ่บหลาย
อืม อ่ะ
เฮ็ดได้บ่
ย่างพูนทั้งพูน
ไหนคือบ่ไปเอา
ไปพี่
เออต้องมาชวนเมียไปนำอีก
อืม
ว้าหาเมียบ่ได้นะจ๊ะเนาะ
อืม คนหักเมีย
อีบัดไปดินำมาชวนเมียเนาะ
ตอนนั้นยันผู้สาวเด้
อยากแลเฮ็ดเวียกต้องเอาเมียไป โอเค
สดเป็นน้ำซุปนี่พี่น้อง ร้านมาเลย มาแต่น้องเบลล่า ส่วนท้าวสุพรรณบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
ถามพันพบทางไหน
มาผู้เดียวเนาะ
เขาแสนสัมผัส ไปเลย
ท้าวสุพรรณบัวละวงบ่ได้มาท้าวสุพรรณไปเลย นะพี่น้อง คำแสงตำกุ้งเนาะได้ที่กุ้งกุ้งที่เฮาได้ไปย่ำมันนั่นแหละย่ำดีย่ำตอนแล้วเนาะ
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด นี่เขาเอ่ยตำกุ้งสดของแท้พี่น้อง มีแต่กุ้งสดๆเลยนี่
เอาขึ้นมาใหม่
อยู่ในนี้นะ หวยไล่ลอยเติมนะ <laughs> กันไปกินอยู่ห่านนี่ ถ้วยหนึ่งได้ประมาณหกโตเจ็ดโต
ๆหกตัวสามสิบ
อืม หกโตประมาณ ห้าหกสิบบาท แต่อยู่นี่เนี่ย
ร้อย
เป็นร้อย ร้อยช่องร้อยพุ่นแหละพี่น้องบ่บ่ตกแล้วนะ
มันคนละกลุ่มกัน
มาทัวเขาก็เก็บมาจำปนกุ้งเนาะตำกุ้ง มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเนาะ หลานสาวก็มาแล้วพี่น้องได้เพิ่มคนงานเพิ่มมา ได้เกี่ยวกับ
แล้วเลยมัน
โอ้
อย่างแล้วบ๊ายบายแล้วเลยนี่เลี้ยงหมูกระทะเลยนี่ ขึ้นแล้วมื้อนี้ละ
เออ
ตาตัวเกียวอยู่นี่จักมันแหล่จักบ่
<laughs> ตัวลมบ่ทันไปเกี่ยวปะสามพี่น้องตัวเรือเมื่อวานนี่
เขาจะไปเกี่ยวเองกัน
เกี่ยวตัวนี้ เกี่ยวตัวนี้
เจ้าเกี่ยวอยู่เถอะ
อ่ะ
หลมทุกตา
เดี๋ยว
ลมลุกทุกข้าง
กันว่าอันนั้นแน่น้องรัดจัดให้มื้ออื่นน้องรัดว่า อืม หมูกระทะวันอาทิตย์ มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเนาะ
เราแพงเลยแล้วคิดว่าผมเนี่ยนี่
บ่ได้กินอัน
หอดกุ้งเลยนี่
บ่ได้กินด้นแห้งพี่น้องตำกุ้งสด
แต่อัน จะลุงตายเห็น
มากินข้าว นี่พี่น้อง ลงมาแล้ว
ผักหลาย
น้องเบล น้องรัด
แล้วเลยมื้อนี้พุ
เออ บ่ได้เกี่ยวเลยแล้วเลย
นอนเบิ่งมาแต่กันแล้วพี่น้อง
<laughs> บ่ได้เกี่ยวแล้วเลย อืม เบิ่งนี่ น้องเบลเนาะเห็น เอฟ ซี เอ่อฝั่งไทย สนใจหลายถามหาหลายเนาะเอาน้องเบลออกกล้องดูๆแน่หั่นน่ะ ใหญ่ขึ้นยิ่งโตยิ่งสวยหั่นน่ะ
อ่าน
คืออันนั้นมันขี้ต้มแม่น
<laughs> เพิ่นก็เกี่ยวไว้
เก็บไว้บ่
เห็น เอฟ ซี ไทยถามหาเนาะอยากเป็นไผไทยบ่สนใจเนาะ ก็ มีแต่ว่าไปถาม เจ้าโตเพิ่นเองเนาะว่า สนใจหรือบ่ เฮาตอบแทนบ่ได้เด้อพี่น้อง <coughs> มา ลงเกี่ยวข้าวพี่น้อง
นี่อยากได้คนไทยเป็นพี่น้อง เด้อ
<laughs> อย่าได้คนไทยเป็นพี่น้อง
ไว้ใส่เคยเล่าอยู่
แข่งกันสลัด แข่งกันเหรอ
เอาอันนี้แม่
มาใช้สุดขั้น
เออโว
เออ้
จะมาเบิ่งจะมาเอาทางนี้แม่
บ่แม่นได้เจ้าขนาด
จะมาเอาทางนี้แม่
อ่ะเกียร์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 เดี๋ยวสิมีอันนั้นดอก
อยากกินหมูกระทะ
ผู้ใหญ่ใจดี อืม
อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะกับเธอ
อืม
ถึงเลขก่อน
สาหนา
นอนพันอเลกซะตะเลง
พันเอาเลขก่อน
อืมพันเอาหวยพันอเลกเปิดเพลงฟังเพลงพี่น้องเกี่ยวเข่าแต่ว่าอากาศก็
เอาแต่พี่น้อง
แดดเนาะอากาศมันก็ร้อนแน่พี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยมีลมมื้อนี้แดดร้อนเนาะนี่ก็เป็นเวลาน่าจะประมาณแม่นเก้าโมงแล้วว่าประมาณนี้เนาะมันก็สวยเติบพี่น้องพูนเพลงก็เปิดอยู่เที่ยงมันใกล้เติบเนาะ
อยากได้
ว่าเอามาบ่ได้
อากาศต่างประเทศเด้เดี๋ยวนี้
ไป เกี่ยวข้าวพี่น้องยองยองน้องเบลยอง
คักมาก
อืม
นี่มืดมือ
มันมือสบาย
บาย
เย็นเย็นอืม
ครับโทษพี่น้องแดดจ้าจ้าเลย
ตายฮ้อนฮ้อนคักพี่น้องขออนุญาตถอดเสื้อเนาะเพราะว่าอากาศฮ้อนแห้งอีหลีพี่น้องเบิ่งนี่มันเป็นอ้ายเข้ามาเฮาแนมออกไปนี่เป็นวิวับวิวับวิวับเยื่อใหญ่เยื่อใหญ่เนาะอากาศเกินพี่น้อง
เป็นแบบเสือเพิงเลยพี่น้อง
ตกแบบตกอ่าฤดูมันเข้าฤดูหนาวพอแห้งพี่น้องเนาะแต่ว่ายังฮ้อนอากาศฮ้อนบ่อยๆสองมื้อเนาะสองมื้อมื้อนี้แหละพี่น้องที่อากาศแบบนี้อ่ะพี่น้องก็เป็นเวลาเฮาพักเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะก็ให้น้องรัดกับน้องเบลไปซื้อปลาพี่น้องนี่โต้หนึ่งพี่น้องสองโลปลานิล
ฟังลงไปนิดนึง
ซื้อมาเฮ็ดกินแล้วก็เอาไว้เก็บกินไว้กินหลายเทื่อเนาะหลายคาบหลายมื้อเนาะนี่พี่น้องตัวนี้เป็นต้มต้มส้มเนี่ยส้มอีหลี
หัวมันได้นี่พี่น้อง
ต้มส้มก็ส้มอีหลีรอจนว่า <laughs> ยังอันนี้ก็สิคั่วเอ่อมะพริกตำแจ่วเนาะสิกินกับต้มปลานี่แหละพี่น้องกินแจ่วส้มแจ่วบ่บ่ต้องส้มดอกพี่น้องเพราะว่าต้มปลาส้มเลย
<laughs> ทำไมยังอยู่สูง
ใส่หลายโพดพี่น้องใส่มะขามหลายโพด
แค่นี้บ่ฟังความเมียอยากกินกับบ่แซ่บ
แซ่บเพิ่นว่าบ่แซ่บแต่มันส้ม
<laughs> อันไหนก็บอกว่าแซ่บ
แซ่บก็ยังว่ามันแซ่บแต่มันส้มเข้าใจบ่นี่
เทียงเมียอีก
เข้าใจบ่นี่เว้านี่แซ่บซิมเบิ่งนี่แซ่บ
อันนี้ก็เอิ้นว่าเทียงเมียนี่เทียงเมียนี่
อืมเที่ยงโกยเที่ยงเมียนี่ซิ
เทียงเมีย
เจ้าเข้าใจว่าแซ่บแต่มันส้มเข้าใจบ่แหละ
บ่
ฮะเจ้าพังแซ่บแต่มันส้ม
ข่อยนี่บ่แซ่บเด้อพี่น้องตอนนี้ฮ้อนแห้ง
อย่าว่ายังบ่เข้าใจ
บ่อยากเข้าใจปานใดดอกก็ย่าแหละ
สิอธิบายให้ฟังไหมนี่
บ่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 ฟังดอก
พอแหละไหม
อันนี้ข้างเออบางทีบ่ทันตำตำให้ แบ่งให้ข้อยแหน่นี่
หึ
ตำได้ก็แบ่งให้แหน่เด้อ สีอ้อขี้มันพี่น้องบ่แม่นขี้ดอกน้องรัดอนามัยเบิดแล้ว เป็นน้ำมันมันเนาะนี่
น้ำมันน้ำมัน
น้ำมันตับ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 
ไม่ใช่ขี้
ให้ไผ ทางเมื่อบ้านก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปานนั้น Khamseng บ้านนาอยากมาอยู่นาพอดีบ่ได้ออกไปไสมาไส
เพราะว่า เวียดพี่น้อง พี่น้องเวียดเพิ่นมาซื้ออันไม้ ไม้จิกไม้บกไม้หยังก็ได้พี่น้องเพิ่นมาเลาะซื้ออยู่แถวอันนี้
เออ
อยู่น้ำป่านี่แหละเนาะเพิ่นเลาะเพิ่นขี่รถใหญ่เพิ่นมาเลยเนาะคนใหม่เต็ม
เฮาแบบว่า
รถฮอนไดบางใหญ่พี่น้องมันทางทางออกไร่ออกนาก็เลยหมุนเบิด
เฮามีสิทธิ์ เฮามีสิทธิ์เก็บค่าทางเขาเจ้าบ่
เก็บกับพ่อบ้านพู้นแหล้วนายบ้านเขา
หรือบ่ก็ให้เขามาอันนั้นมาแปลงทางบ่อนนาเฮานี่ มันม่วนแรงพี่น้องข้อยมาอันนี้ก็ยังรถล้มเลยเฮ้ย
เด้ Khamseng เอาเล็บออก
เล็บออกสองนิ้ว
ออกสองอันเลย
น้องรัฐก็พารถล้มอยู่บ่อนอันนั้นบ่ดีบ่อนเก่าหั้นแหละเฮ้ย บ่อนข้อยสิขึ้นนะ
รถเป็นยังบ่
ข้อยพี่เป็นข้อยพี่เป็น ไปคนสิตายยังไปห่วงเป็นห่วงนำรถอยู่ ว่าจั่งสิเราก็เลิกกันโลดซะ
ฮะเฮ็ดกินก่อนซะ
อืม
แล้วได้แหละพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเจาะ ป่งแก้วอันนั้นแก้วก่อนจังนะ
อะๆตา
ออกไหม
ข้อยหาก็มากิน
อืม พี่น้องเอ้ยกินใส่กินนัวรีพูน บ่อยบ่อยบ่อยยัดเข้ายัดเข้าพี่น้อง บอกจากบักถั่วบักแตงบัก
ข้อยหาก็มา
อื้อบักกะโพดบัก
มาแม่
ยังยัดเข้าไปเบิด <laughs>
ว่าสิซื้ออยู่มันแพงกว่า เอาแล้วนะอันสิบพัน เนื้อตะกร้าพี่น้อง
ต้มปลา ต้มปลานิล ขนาดนั่งอยู่เที่ยงนี่นี่พี่น้องอากาศบ้าเถอะ
เหงื่อแตก
อืม ใครแต่ว่ามีน้ำเย็นกินพี่น้องเพราะว่าน้องรัดเมื่อบานเมื่อซื้อบะนินแล้วก็ซื้อน้ำก่อนมาเลย
เอาเชียงใต้ไปซื้อให้เจ้าได้ค่ะ
อืม อากาศร้อนๆนั่นนี่มันต้องเย็นเย็น เอากินกินกิน
เย็นๆจะคือซื้อเป๊ปซี่ให้ข้อยกิน
อ๋อถูกปั่นเขานี่แม่เอ้ย
อันสองคำ
บ่
อืม
เป็นตาใต้ได้กันปั่นใหญ่ป่ะนี่
ดิ ฉีกเลย อื
เด้แกะเลยเด้มันเออว่าว่าเป็นข้าวแล้วนี่ มันโซ่เออ
ฮ้อนทุกคน
เป็นเอาเป็นข้าวแล้ว
ฮ้อนบ่เจอได้บ่ค่อยฮ้อน
กระห้อนนั่นแหละอบไว้ใส่ไว้
โอ้จะสิขาดอีบ่ให้อบอยู่
มันสิถึกแสง ยู วี
โอ้ย เอาสิแน่บ่เห็นหงนี่
จะบ่เห็นบ่อาเบลมันอบนี่
เอาใบ
อืม
เอามันขาว
อบไว้ให้มันข้าว
เอา เออมันขาว
ผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวก็มัก
บอกก็มาก
คันคันบ่เฮ็ดเวียกนี่ผู้ว่าก็บ่มักอีกเด้นี่
ถ้าเฮ็ดเวียกมันถ้าบ่เฮ็ดเวียกมันสิบ่ขาว
มาพี่น้องเกี่ยวข้าวยามแลงเนาะ
เพลงมันคือว่า คนหมู่สิมักไว้นอนอยู่ก็มัก นั่งอยู่ก็มัก
ว่าตะกกอันนี้ใช่ว่าเป็นอันนี้เป็นคืออันหลวกเนาะ
บทเป็นไทยมัน
คืออยู่คืออยู่เกาหลีนี่แหละ เบิ่งพี่น้อง
ญี่ปุ่น
อยู่ญี่ปุ่น
ดอกซากุระ
เอาท้ายซะบัดหนึ่ง
เห็นบ่ งามดีพี่น้อง ใบมันออกสีเหลืองๆเนาะ สมๆเหลืองๆพี่น้อง แต่ว่าส่วนเงาออก มันเขียวๆพี่น้องใบอยู่ลุ่มเขียวแต่ว่าอยู่เทิงออกเหลืองๆ งามดีพี่น้อง แปลกว่ะ มีแต่อยู่ในนี่นี่บ่อื่นก็บ่มี ไปเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เบลสมอเจาะไปเลยไปเลยไปเลย เอาเฮ็ด
ไปตำเขานี่แหละ
ปนำผู้บ่าวไทยมาก
คิดไหมเด้อ
เออ
คิดไหมเด้อผู้บ่าวเด้อ
ผู้บ่าวไทยก็สนใจน้องเบล ขอสองทางติดต่อแน่
ไปสองทางติดต่อ
เบอร์โทรก็ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด ห้า หก
คืออีกักแปดบาทจะมี
เก้า แปด เก้า เจ็ด ห้า หก
แม่นบอก แปด
อ่ะพี่น้องเกี่ยว จะได้ก็ขึ้นเลยแหละตอนนี้ก็เป็นเวลา หาโมงแรกเนาะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมง
จะโดนแท้
โอ้โดนยังแป๊บเดียวมันก็ค่ำเลย ครึ่งชั่วโมงมันสิโดนบ่ได้ ได้พูละสิบกรัมนี่ก็ครึ่งเลยชั่วโมง
ชั่วโมง
เขาก็ขี้ลายขี้ลายเบิ่งพี่น้อง แนมสอดหอดพูน แนมแต่พี่สอดพูนเบิ่งพูน
เอาแล้วแม่กับของ
เผาแต่คืนพี่น้อง เผาแต่คืนก็พากันสิไปหากินต่อพี่น้องเพราะว่า ย่านบ่มีแนวกินมื้ออื่นก็เลยสิไปหาไว้แลงมื้อนี้เนาะ ก็เลยพากันขึ้นก่อน
เชื่อมันใหญ่อยู่ใช่ปะเฮ้ย
เสียมันใหญ่ของคอยได้ จอมเสียมันหน่อยจะพูด อยู่ล่างเขาพูน
ไม่ใช่
อยู่ล่างเขา
จะไปเฮ็ดหยังอีกผู้
กองเขา
จะเอาไปเฮ็ดหยัง
หึ ขอไปขุดลักใส่เขา
เราคือบ่เอามา
กระของผู้ล้านพี่น้อง
อันเดี๋ยวว่าจะพูดอยู่นี่ได้นี่
สิพากัน สิข้ากันพากันไปขุดจิรอเสียมใหญ่ใช่ปะ
เช็คแล้วบ่เขาตัวนี้ไปเอาตัว เอาตัวนี้แล้วบ่เขาก็ยัง บ่เขาโอ๊ย
บ่เห็นตัวใหญ่ใช่ปะ แน่เบิ่งให้นำเด้อ ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพากันไปขุดจิรอเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กิน กินแรงป้าก็เอาไว้ป้ายังอยู่เนาะเอาไว้กินมื้ออื่นป้าหรือว่าป้ากินตอนแรงจิรอไว้กินมื้ออื่นอยู่เทิงก้องเขาเห็นบ่ ไปพี่น้อง แต่นี่ห้าคำก็ ประมาณยังเหลืออีกประมาณสิบสามนาทีเนาะก็ค่ำได้แล้วพี่น้อง ใส่เวลาตัวนี้ ว่าสิ ได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะคนละกะของ ให้น้องเบลเพิ่น อ่านึ่งข้าวเผาข้าวเผาเที่ยงหน้าเนาะ
ให้ว่าที่สะใภ้ไทยเพิ่นต่อเตียงหน้าพี่น้อง
เอาเชียงมา
อ้ายก็สิเมื่อบาน หาเด้อเอาพาแบ่งมื้อสากันเด้อ
ให้มันเต็มของเด้อจังมา
กับทราย ข้าว
<laughs> เดี๋ยวกินยาใจ
ไปยัง
ว้าย
ยังจกกดอยู่
สบายดี
สบายดีจัง
เฮ้ยกันคน
เอ อไปพี่น้องไปเกี่ยวเอาไปอะนะคือจิรอน้องกันเนาะ กาสิได้อำลาอยู่บ่อนนี้เลยเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่หน้าเนาะบ๊ายบายพี่น้อง เอาเสียมไปเลยปะ